สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง หนาวพี่น้อง เอาอันนั้นมาตุบเลย เอาผ้าห่ม โอ้โห ลงมาแฮ่งหนาวว่ะ ป๊าหมอกลงพี่น้องเอ้ย สำบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นอินดี้พี่น้อง มื้อนี้มายามขัวเนาะ มานอนยามขัวพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาเนาะ ตะเว็นทันขึ้น จนขัวเปียกพี่น้อง หมอกมันลงเนาะ จักว่าเดิกกว่านี้หมอกหนากว่านี้บ่จักพี่น้อง โอ้ น้องอั๋นบ่ได้มาถ่ายเนาะ คิดว่ามันบ่มีหมอก เพราะว่ามื้อ มื้อวานนี้มันก็บ่มีพี่น้อง แต่บ่คิดว่าหมอกสิมีมื้อนี้ โอ้ เบิ่งติบรรยากาศ ขัวจนเปียก หมอกมันลง นี่บรรยากาศ อ่า เราพากันกลับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องอั๋นก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศอยู่ขัวให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิถ่ายคลิปเนาะ เราก็สิเมือมื้อนี้ เที่ยวขัวเราเบิดมื้อนี้แหละพี่น้อง บ่แม่นเบิดมื้อนี้ เบิดตอนเช้าเนาะพี่น้อง เรายามได้คนละอันนะพี่น้อง คนละเท่าใดแหละ ลุงบ้านเลาแบ่งกันเนาะ ก็สิมีคนอื่นมาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง บัดนี้ เอ้า เมือเลยเหรอ
มาเดี๋ยวสิไปเบิ่งพวก โอ้ยหนาวดิพวกกูบ่ลังไฟผิง
บัดนี้ก็เที่ยวอันนี้เด้อบัดนี้เที่ยวปะลิน
อืม มานแค่นี้ติ ปวดท้ายบาดนี่
อันนี้เงินเนาะพี่น้อง
หนึ่งแปดแสน
แบ่งกัน คนละแปดแสน
เริ่มทั้งเบิดได้เงินสองล้านสี่แสนหกสิบพัน
ได้แปดแสนเนาะโง่
เงินแปดแสน
เออ
จูเฮาไล่จะหาแสน
โอ้
สุด
สองล้าน
ยเที่ยวนี้
สุดก่อน
สี่
แหละว่าก็
สุดก่อนได้เจ็ดแสนสาม
เห็นได้แต่แสน เนาะ
ได้เจ็ดแสนสาม
เราได้ รวมสามมื้อได้สองล้านสี่เนาะพี่น้อง
แต่ละวิมันก็บ่
สองล้านสี่ก็
โทษพวกนี้สิเนาะ ต้องด่าเจ็บบ่อีหยังก็
ต้องหาคือ
อืมที่หนึ่ง
อืม
เบาเข้าปั่นกันเด้อ
อืม นั่นก็
พ่ออยู่ดอกลาย
ไปพี่น้อง เก็บเต็นท์เฮาก่อน
ให้ที่ ให้ที่เอาลูกหลานที่ กำไรมา
กำไรบ่ได้เที่ยวอยู่
ก็เที่ยว
ลูกหลานเที่ยว คือพ่อได้เที่ยว
ร้านที่ ก็ที่ยังไป
บ่พอสิได้ซื้อเที่ยวดอก เฮาเฮาผู้ใหญ่หั่น
แม่นได้ไหมจ๊ะ อืม
มันก็เด็กน้อยหั่นแหละ เฮาคันบ่จำเป็นอีหลีเฮาจังได้ไป
เดี๋ยวเราสิกู้เต็นท์ก่อน
มา กินยาขาแม่ท้อง
ก็บ่พระ
ซะ เอา
ก็ยังบ่ได้อีกนะ
เอาไปสี
โอ้
มันยากเลยบัดนี้เขามา
อืมมันเนี่ย
พี่น้อง
เขา
พี่จน มันมีน้ำจนเปียก แล้วมันหมอกลง
แต่มันนานหรือไม่
อยู่บ้านจะมาโน้เราพอ มาแต่
แล้วมัน
ได้แน่นึงแล้ว แสดงว่าขาดกันเด้
สติแล้วเพราะว่าคือเบียกหลายมือ
ก็จะคือ เบี้ยก็ยังกับคนผู้เดียวโตได้
แต่ว่าสิน้ำลวก น้ำลวก
ผลมาเบิ่งเหตุผลได้เลยแต่ว่า ข่อยเป็นคนหนึ่งเนี่ยนี่แหละ กับตน ลูกเมียข่อยก็เป็นเลยแต่ว่า
โอ้ก็วิ่งก็ซื้อ บ่อามบ่ นี่ก็ว่าว่าเขาไม่ยะเขาก็เพ่งก็บ่ตื่น อันไปได้ไง ตื่น บางทีมันไปงัดหัวอยู่นอก นั่งไปเฮ็ดหัวอยู่นอกนั่งที่นี่ที่นี่เดียว
กินเพิ่นก็คือจะมาเพิ่นก็ตาม
สติกะซอกับน้องเราแค่แน่เอื้อยน้อง
เออ ได้ แม่นบ่
อืม
สบาย ข้าวเดียวมันก็บิดแหละ
หากนี้ก็ได้
ไอ้ก็ยากนะ
บ่เว้าพวกมุกข่อยแม่ก็ได้ ก็ได้ซื้อต้นแก่ก็เอาไว้ให้จังหน่อยแล้วเอาไปให้อันนั้นก็ซะเขาเนี่ยก็คือก็เอาเองเขาใส่ เออเป็นเสียง มีแต่เฮา เฮาอยากก็ย่าเฮาเอื้อยน้องผู้ใดมาผู้ใดเฮาบ่อยากเอาเฮา
การกินการอยากหมูชา
อยู่
เดี๋ยวมันหลายธนาคารก็ได้
อยู่ บัดมันมา มันก็ต้องยั่วโย
ทางนี้ก็อยู่บนไม้เลยกระโตกกระติกนี่เขาก็แนมเอาทั้งไกลๆเพิ่นก็ว่าโอ้ย ความสามัคคีเพิ่นว่า
มีแต่บ่เว้าให้กันไผอยู่ดอกยามก็มีไผเว้าให้ไผ
มันก็อยู่ไผอยู่มันเท่านั้นแหละ เพิ่นว่า โอ้ย
นี่ยามมื้อเดียวมีความเว้าให้กันอยู่
อืม เขาบ่เว้าหรอก
ไปพี่น้อง เมือก่อนบัดนี้ หนาวอีหลีมื้อนี้ป้า น้ำหมอกลงจนเป็นน้ำย้อยพี่น้อง หนาวแรง นี่เราก็สิเมือ เก็บของเมือ โอ้เบิ่งแหน่แนมไปน้ำหมอกย้อย มัน ตกใส่อันนั้นหลังคามันก็เป็นน้ำ ความว่าหมอกหลาย ไปเดี๋ยวเราเอาเงินให้อีแม่ก่อนรอบก่อนเราบ่ได้เอาให้เด้อพี่น้อง แม่ลุกนึ่งข้าว จะว่าได้เท่าใดแม่เงิน
แล้วเว้ยอยู่ไหนเท่าไรแต่ว่านี่ มันหกแสนบาทดิค่ะได้บ่เจ็ดหอดเด้
วานนี้เจ้ายามได้เท่าใดวาน
หกแสน
มื้อคืนนี้จักยามได้เท่าใด ลุงหวานลุงหวานเอาให้เท่าใดวะ แปดแสนเอ้า ข้อยว่าสิเอาให้เจ้าตัวข้อยยามตัวก่อนทันได้เอาให้ซ้ำ
ได้เท่าไรนี่
ได้แปดแสน
แปดแสนบ่นี่
อืม ตัวก่อนรอบก่อนเจ็ดแสนทันได้เอาให้เจ้าซ้ำใช้หมดแล้ว
ได้ผู้แปด ได้ผู้แปดแสนบ่บัดนี้
อืม เรายามจักเทื่อแล้ววะ
สามหกแสนปลาย สี่ห้า หก เจ็ดแปด แปดแสน
เออใช่บ่ฮะ เออพึ่งเอาไว้
ได้แปดแสนสูตรนี้ได้แปดถือว่าได้ได้แน่
จักเทื่อแล้ววะเรายามสี่แล้วบ่หรือสาม
สาม
สามเนาะ
สามเทื่อละ เทื่อนี้ได้แปดเทื่อนั้นหันได้
ได้ ได้หกเทื่อทำอิฐ
เทื่อหกมาแต่เอาเงินบาทกับบ่พอเอาเงินตื่มใส่เศร้าพัด
อืมแล้วก็
สูตรน้ำเจ้านี่จักเท่าไรของบ่จักได้เจ็ดบ่
เจ็ด อืม เป็นได้แปด
ได้เป็นเท่าไรเลย ได้
หกเจ็ดแปด
รวมกันเป็นเท่าไร
หกกับเจ็ดก็สิบสาม ล้านสาม ล้านสามกับ กับแปดแสนก็สองล้าน สองล้านหนึ่งแสน
แน่ได้สองล้านหนึ่งแสนยังยังล้านหนึ่งแสน แม่นแต่ว่า
อ่ะ
ก่อน แม่สิเก็บใบก่อนแม่เก็บใบ
หนาวพี่น้อง
เย็นดีตื่นมา
สัตว์เย็นสัตว์หนาว
หมอกลงอยู่บ่เย็น
หมอกลงยังมัน
อยู่ครัวจนเปียก
จะเอามาเพื่อจะบ่ของบ่เนาะ
เออเอามาเบิดเลย โอ้พี่น้อง หมอกอยู่นี่ก็ลงจักหน่อย
ยันว่า มันไต่บ่บ่ ขันบ่มึง
โอนสิไปไส แต่สิเมือบ่โอน
ไล่เอาดีๆลูกไล่เอาดีๆจะนักเหรอ
กดหั้นนะเฮ้ย แต่สิไปกรุงเทพบ่
บ่
แต่สิเมือไปกรุงเทพเป็นหยัง สบายดีบ่ลุงเอ้ยเด้อ มาพี่ติล่ะ โอ้แดดเป็นแดดว่าอีมีมีหยัง เดี๋ยวเราสิย่างมาขัวเนาะพี่น้องเราว่าสิย่างไปส่งอาเนาะ ไปส่งอยู่ขัวนี่แหละพี่น้องเลาสิกลับมื้อนี้แหละ เพราะว่ามาสองสามมื้อแล้วเดะพี่น้อง พอดีกลับก็ พอดีหม้อปีใหม่พอดีเลยเนาะ ก็ บ่ได้ บ่ได้อยู่ปีใหม่ซ้ำเด้อพี่น้อง โอ้บักแคนมายามเนาะมื้อนี้ ว้า
กำลังตื่น โอ้ยเยอะมาก
กูนอนแล้วคืนนี้สุแสดมา
เห็นว่าขึ้นนี่
อีหยัง
กูว่าก็ก็จะมีสีแดง
มันแซงกับพัก
กูมาจับอันนี้มันเย็นอยู่อ่ะ
ใช่พักข้าวพ่อ
มาไส
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาไสมาไส
มาแต่หน้าไอดอน
โอ้
เลือดไอดอนเนี่ย
มาจักโมง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง เออตีหนึ่งมึงแชตมาหากู
ไปกรุงเทพอีกว่าหักกะปุย
มึง มึงว่าอิหยังก็มึงมาจับอิหยัง
เราตื่นแล้ววันนั้นว่าว่าอัน พอนั่งอยู่อันเนาะจะหน่อยกันเนาะ
ตายเขาเป็นได้เลย มากระเจี๊ยบหันเนาะ
แต่แม่นกูนอนแล้วบ่
ไอ้ปูกับบ่ได้กอดอกสามสามคุม
เออพี่ยังเห็นออนเกม
ออนเกมใส่กูนอน
เป็นหมาครบปูมือปูมือเบิดหักตายเบิดอ่ะ
เห็นออนเกมเอาวี
เนาะเขาโมโห มันแซงมาห้ามน้อย
ไปจักหน่อยเราย่างมาพี่น้องอาเรากำลังย่างไป
เออกินกัน
บ้านใต้คราวหนึ่งเนาะ
ว่าน้อยๆแม่ของ
แล้วก็สิย่างมาส่ง
เอาเมื่อนะ
โอ้โอ้เราสิลงนี่เอา
มาเถอะมา มา
ตังไม่ใช้ของใจ
จะจะเบื่อนะแม่จะว่า
ไปมิมีไป
เอาของหมอ
เอาอุ้มมาฮะ เดี๋ยวเอาเบิ่งอัน
เอาของหมอ
อันเดี๋ยวเอาเบิ่งไป
ไป
ไป
อ๋อเอาตังเงินกีบ
เอา
โอ้มีตังเอาตังเงินกีบ
เอา
บ่ไปดอกเคยบ่เคย
อืม มันได้ติดเด้อเฮาได้อุ้มตอนแรกก็บ่อยากมาเอาไปหาแม่ไปน่ะ
มาดูมา
เอาเงินกีบออกไว้ให้แล้ว
เมื่อเฮือนห้าลูก
บ่อยากไปถือไว้กับ
นี่ไปแล้วไป
ไอ้เจ้าที่ขึ้นฮอดเด้อเจ้าโอ้โห
โอ้ขี้หอยมีมีเด้
เออ
สองร้อยสามร้อย
เอา
บ๊ายบายมิมีบ๊ายบาย
เอาเงินกีบออกไว้อีเมลเอาแต่พอได้ค่าด่าน
อ้าพอได้แต่ค่าด่าน
เออเอาเมื่อไปค่าด้านนะลูก
เอาไหม
เอากูขอเนี่ยไว้ว่าจังใบ
ซื้อ ไอ้แม่ซื้อมาโอ้ยแต่นี่จักดอยเองเนี่ย
นั่งจะบ่ นั่นพ่อน้องไวเพิ่นเออ
พ่อดอยอยู่ค่าด่านเอาไว้อันนี้เอาไว้ค่าด่าน
น้องใบเพิ่นได้แม่ได้บ่
เนี่ยได้เงินได้ได้เงินซื้อมาผู้เกี่ยวเพิ่น
โอ้ยเหลืออีกค่าด่านนี่
เนื้อบ่ก้อย
เออแต่ว่า อันนี้ซื้ออันนั้นไปฝากเนี่ยแป๊ว
เออเดี๋ยว
นี่ซื้อในของเมื่ออัน พ่อดบ่จ้ะ
ซื้อเซนเอาไว้ซื้อเซน
พ่อดบ่ได้นี่
เพราะพ่อมันมีอยู่อีกเซนหนึ่งเอาไว้ซื้อเซน
นี่ไง
ซื้อเซนข้าวปุ้น ฮะนี่ไง
อืม
เอ้าอยากสิให้อีกว่านี่บ้าตัว
เออ
เจ๊ เอาเอาซะเอาของเจ๊เด้อตัวนี้
มันแบบดีนะข้าเจ้าหานะ
โอ้ผู้นี้ยังได้ใบใหญ่
โอ้ ไอ้ใบใหญ่เอ้ย
อวยพรแม่เอ้ยให้ร่ำให้ด้วยเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคเด้อ
สาธุ
สาธุได้
สาธุไปก่อนสาธุสาธุก่อนสาธุ
เออสาธุ
เออเออก็ไม่ใช่ตังค์ฉันแต่ฉันก็สาธุสาธุ
ไม่ใช่ตังหนูแต่นุ่มเอา
เฮ้ยไปเด้อมาเด้อมาได้จะเมื่อได้เด้อสาว
ไป
ไปไปดูกลับบ้านโชคดีอยู่ดีมีแห้ง
ช่องที่สามนี่แหละ
โอ้
ไป
มาปีใหม่เนาะ มามามาเอามาแน่ให้เหมือนเขาอยู่น้ำไผ่แต่ก็บ่อยู่ไปไป
อยู่สบายแต่กับไปเนาะ
เอาถืออันนี้ไปให้บักอ้วนนี่
โอ้เออถือ
ข้อยสิย่างลงฮอดนี่
นะอย่าลงของมันเด้อเอาดง
เออ
ก็บ่ได้ย่างไปนำ
เออเอาเมื่อเต่าแกนดมในที่นี่บ่
เออเถ้าแกนให้กินหอดนะคะ
เออนะพวกพวก
เออกินหอดกัน กินหอดกับยานนะนั่งนะ
กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องอยู่ครัว นี่ ถ้าโอนก็สิเมือนอกเนาะพี่น้อง โอนไปนำ โอนยังเมือนอก
สูงแล้วก็สาดไปข้างล่าง
แผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นยอด
ให้มันแดนไปบ่ล่ะ
ใช่จะไปมั้ยน่ะ
จอน
ไปเอาอิหยัง
เอาให้แดนไปเอาให้แป๊บนึง เอาปลากระเป๋า ใช่เลย
จะตามหอยซื้อตากแดดเนาะ
เออแม่แป๊บนึงสั่งอันนั้นแน่ สั่งเอ้แมงแม่แมงงูเลยสั่ง
เออ
บ้านว่าเมื่อก็เด้อว่าสั่น
ลืมบ่ได้ลืมดอกมันไปได้ทางมาสิ
เออไปได้ทางไร
เออสั่งในจอนได้ดื่ม
อยู่หันนั้นก็ต้าหอย
ย่างไปเฮือนไปแหม่งเนาะ
อืม
ได้อิหยังเมื่อเจ้าได้พัก ใช่ให้เบิ่งของเอาเมื่อนี่
นี่
เออมันจะ ก็พัก
อันนี้ก็มัน
นี่ก็มันแจ้
มันแซง
เสบียง
อันนี้ก็เอามาพัก
เมื่อเด้อเมื่อเด้อ
ครับเลย
ผิดหนักมากก็เอาพักมากเมื่อก็เอาพักเมื่อ
อืม
ผลยังมีอยู่ชายชิ้นไข่ใบมะกรูด
มีครบ
จักยังในหอดเขา
นี่ผม
อืม
เพิ่นเห็นเราเพิ่นหอดเขา
อ้าวฮอตต้องมาเฮ้ยเพื่อนคอย
แล้วก็บ่นว่าอันแล้วก็บ่นมาแล้วก็บ่นกลับใช่ไหมว่าของอะไรเยอะแยะไปหมด
เอ้ย ยังคือได้แถวอะ
เออนั่นก็ได้แท้
โอนโอนโอนกันสิไปบ่
โอนไปใช้ดุ
เออ เมื่อ
เมื่อเมื่อกรุงเทพบ่
เมืองเทพ
เว้ย เขาจะเอาไปกรุงเทพเลยนี่
ไปบ่ล่ะ
ไปบ่
ไปบ่
ไปกรุงเทพได้บ่ไปหาอาบีไปบ่
ไปบ่ทางมันดอก
ไป
ปอด
คันมีพาสปอร์ตสิไปบ่
ไปบ่ล่ะ
ไปบ่มีพาสปอร์ต
แม่จะบ่ได้ไปได แม่จะบ่ได้ไปนำไดสิไปบ่
เออตัว
อ้าวเมื่อเฮือนใจสิเอาไปกรุงเทพเอาพาสปอร์ตเฮ็ดไปเลยไปบ่
เออเอาพาสปอร์ตไปนำไปบ่
ในเขาว่าเฮ
เออคันมีจะสิไปบ่ไปเนาะ
คันมีจะสิไปบ่
ไปเนาะ
ไปบ่
ไปบ่ ไปบ่ล่ะ ตอบดิล่ะ
บัสปอร์ตจะไปใช้ดาบัสปอร์ตจ้ะ
ไปหรือบ่ไป ไปหรือบ่ไป
คันจะบ่มีพาสคันจะมีพาสปอร์ตจะสิไปบ่
บัสปอร์ตจะไปใช้ล่ะบัสปอร์ตจะไปใช้
บ่ได้
นี่บ่อยากไปเลยหมอนี่
อืม ไปแต่ว่าไปกินกุ้ง ไปว่ากินกุ้ง ไปว่ากินกุ้งไปกรุงเทพไปกิน
ไปบ่เขาโรงเรียนจะไป ไปเขาโรงเรียนไปบ่
บ่
เฮ้อเขาโรงเรียนได้ซ้ำนี่เห็นบ่ไปเบิ่งแม่เขาซ้ำนี่ก็เขาโรงเรียนได ไปเขาโรงเรียนไปในครูตีอยู่ได ในครูตีอยู่ไดเออขี้ดื้อ ไปแม่ย่างไปเบิ่งให้เด้ไอ้นิ้ว
เอ็นบ่หมู่เขาเขาโรงเรียน
ให้เด้ไอ้นิ้ว
ลูกบ่ได้เคยสิเขาโรงเรียนใหญ่ล่ะ ฮะบ่มีเสื้อ
ให้เด้ไอ้นิ้วไอ้นิ้วเขาโรงเรียน
บ่มีเสื้ออันอันบ่มีเสื้อบ่มีเสื้อโรงเรียน
เอ้ยบ่มีเสือจะได้เรียกซื้อให้เขาโรงเรียนเนาะ
เออ
เดี๋ยวข่อยมีหยังให้จะเอาบ่นี่
โอ้
โอ้จะหักข่อยบ่ด่ะ หักซ้ำใด หักที่สุดหักที่สุด เอาลูกอ่ะ หักที่สุด
อันนี้ก็โรงเรียน นาคามเนาะพี่น้องโรงเรียนประถมน้องนิวก็มาเรียนอยู่นี่แหละ
ไปไปไปดูสถานีคุณไป
ไป
อ่า อ้วนก็ไป
ไปย่างไปก็จะข้าหนึ่งให้มันหอดจ้ะ
เฮ็ดหยังน่ะ
คลิปสิบ่ยาวพี่น้องเลย
โอ้อยู่ในบ้านหั่นบ่ เออข่อยได้ว่าโอ้เฮ็ดหยังเนาะ
ไปโอนเขาโรงเรียนไปบ่
เขาว่าบ่ได้เอารถไปจอดน้ำเจ้าเขาว่าบ่เห็นเจ้าเขาว่า
ไปบ่เขาโรงเรียนนี่
เด็กๆ
ไปลองก่อนไปลองย่างไปเบิ่งในคู่
แต่ยังบ่ทันได้
ไป
เนื้อเปียก
เอ้ยเพิ่นบ่อยากไปอันเด้เป็นบ่ไอ้นี่อยู่พู ไปไหม
นี่น้องอันก็เคยเรียนได้พี่น้องอยู่นี่ น้องอันเคยเข้าโรงเรียนอยู่นี่เนาะ แล้วก็ครูที่สอนน้องอันก็ยังสอนอยู่บ่อนเก่าเนาะพี่น้อง ก็ยังครูคนเดิมเนาะ บ่ได้เปลี่ยนผู้ใดออกเปลี่ยนคนเดียวเนาะพี่น้องมีครูใหม่มาเพิ่มคนหนึ่ง แต่ครูโยดครูแอมครูบูเลาก็สอนอยู่นี่คือเก่าเนาะ ก็ยังจำได้แต่คราวเรียน
โรงเรียนอยู่พุ่นยังเรียนอยู่บ่ยังเข้าอยู่บ่ฟังนั่น
เข้าเลย
ไผสอน
ครูครูแอม
อ๋อ
ครูบงก็มาสอนนี่ ພີ່ຕານຈອດລົດໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ນັກຮຽນ
เรียกมาเล่นหาเพียนเนาะ
ນັກຮຽນຫຼິ້ນອີ່ຫຍັງເຮີ້ຍຢູ່ຫັ້ນ ດຽວຍ່າງໄປເບິ່ງນັກຮຽນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຫາຫຼິ້ນນ້ຳຕິ ຫຼິ້ນອີ່ຫຍັງອັນນີ້
เป็นยังไง
ປ້າ ນັກຮຽນຫຼິ້ນຍິງບີ
ไว้ไว้ตี
อารมณ์ที่สี่คนค่ะ
แน่
กูที่สี่เด้อ
โอ้จำได้กูที่กูที่
สาม
ເຮົາຫຼິ້ນແລ້ວເຮົາກໍຍັງຫຼິ້ນຢູ່
โอ้ยเขาม้วนเลยเขา ไม่ไหม
ແຕ່ຄາວນ້ອງອັນຍັງນ້ອຍກໍຈັ່ງ ຊີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນ້ອງອັນຮຽນນັ້ນຮ້ານຂາຍຂອງນັ້ນຈະຢູ່ນີ້ເນາະ
ส่งแล้ว
มึงบ่ได้ไปตัง
ຮ້ານຂາຍຂອງເກົ່າຈະເປັນຮ້ານນີ້ມັ້ງ ຖ້າຈື່ບໍ່ຜິດເນາະ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ເປັນຮ້ານໃໝ່ລະ ຄິດຮອດແຕ່ຄາວແຕ່ກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮຽນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຮຽນຢູ່ນາຂາມເນາະ ຮຽນ ຮຽນຈົນຈົບພຸ້ນແຫຼະ
เอ้ยกูอะไร
ໂອ້ ເປັນ ຕາຢາກຫຼິ້ນໝາກ ບີ ເຮີ້ຍ
กูอะไรกูที่สามแหละมันก็นี่ มันนี่มันเขาก่อน มันจะมีร้อนนะ
โอปิ๊ก
เขาแป๊กมึง
ວ້າ
เออมัน
ໂລໝາກບີ
เออตั้งกูเอากูตี
ไว้กูตาม
ตาย
ໂອ້ ຈັບເລີຍ ໂອ້
ตาย
ເບິດເທີຍໝໍນີ້ເຮັດ ປ້າ
มันจัด
ตี
อาเสริมเอา ใช่ไหม ยังเลยปล่อยกันกู
แตกแน่
ซับปล่อยอะไรกัน้กูเฮ้ย
ໂอ ໄດ້ຊັບ ບັດນີ້
บอไปเอาไม้รถ เจ้ายิงใครเนี่ยวะ ยิงยิงยิงเอาไม้ดิกูทันไปปล่อยอะไรกันกู
ยังนี่นี่ นี่
มากินแตกแล้ววะ มาโซ่ กูทันแตกเออ กูจ่ายหน่อยนี่ มึงยายมึงยายมึงนี่ไงที่ฟัง มาไหม
ໂອ້ ດິນເອົາຫຍັງນີ້
บีสี่
ດິນ ເອົາບີ ແຕ່ວ່າດິນເອົາເງິນ ສະໄໝເຮົານີ້ດິນເອົາເງິນພຸ້ນແຫຼະນີ້
อืม นนไปแล้ว
ປ້າ ທີ່ໂທ ເກັບເບິດໝໍນີ້ ໝໍເສື້ອຂຽວນີ້ ຍິງແມ່ນອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ ໄປເນາະ ຕອນນີ້ມາແລ້ວບໍ່ຈັກ ເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນບີເຂົາ ໄປກຸງເທບແລ້ວເດີ້ ບາຍບາຍເດີ້ ບາຍບາຍ ຊິໄປກຸງເທບແຕ່ວ່າ
ไปจังไหนวะเบิ้ง
ແມ່ນບໍ່ ເອົາດີໆໄດ໋ ເຈົ້າພູດດີໆໄດ໋ ເຮົາໄປກຸງເທບໄດ໋ນີ້
อืม
มีอะไรใส่ไหม
หมด อันนี้จะเอาเข้าไว้กิน
ปิดอันนั้นก่อนปิดอันนั้นดู
ขึ้นไงเงา
จักหน่อยถ้าจอนนี่มาเดมา บ๊ายบายนะไปกรุงเทพนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะไปกรุงเทพนั่นน่ะเอาไปเด้อได้บ่หวา
เอาไปกรุงเทพน้ำมาเด้อเนาะ
เดี๋ยวกับปีมาไปอันนั้นเอาไปทาง
น้องโอ้ยน้องโอ้ยเอาพี่เอาพี่
ดบรถ
ลบรถก่อน
โอนแน่นอนบ่
น้องโอ้ยจะไปกรุงเทพแล้วบ๊ายบายเด้อโอนเด้อ
เอากันลูก
พอดีรอบนี้บ่หลายคนปานใดเนาะบ่แออัดปานใด
แม่นดอก พอดีพอดีกับที่นั่ง
อืม
ได้สละ
ที่นั่งพอดี
ที่นั่งพอดี
โอ้ยจะไปกรุงเทพบ่บ๊ายบาย
บ๊ายบายอายแน่ เอาเอาเอาเออ
แป๊บนึงเหยียบขาก่อน
โอ้โห เอาคนตัวใหญ่ไปนางตั้งกลางเลย
เจ้านี้แหละเอา
บ๊ายบายอายแน่นะเร็ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายนี่
โอ้โห
ดีใจนะฮะได้นั่งรถ ไปะกลับแล้วบัดนี้ เดินทางปลอดภัยเด้อพากันเดินทางปลอดภัย
โอเค
ไปพี่น้อง เมื่อเฮาบัด เดี๋ยวสิ เมื่อเฮือนก็พี่น้อง